สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้าวันศุกร์หรือเปล่าวันนี้วันศุกร์เนาะใช่ไหมครับ เช้าวันศุกร์นะครับผมสุดสัปดาห์ของใครๆหลายคนนะครับผมต้นเดือนด้วยนะฮะโอ้โหไปสังสรรค์กันที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ทราบกันเหมือนกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้คงสังสรรค์อะไรกันไม่ได้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะนะก็กินซุกี้นะครับซื้อหมูนะซื้อหมูจากแมคโครก็ได้ราคาครึ่งโลโลนึงอย่างเงี้ยไม่แพงหรอกครับผม ซื้อน้ำจิ้มซุกี้มาจิ้มกินที่บ้านนะครับราคาถูกกว่าไปกินข้างนอกนะฮะหม้อซุกี้นะหม้อไฟฟ้าซุกี้ราคา 400-500 นะ500-600 อะไรเงี้ยเอามาต้มกินนะของผมก็มี หม้อชาบูประจำในห้องผมนะกินพักผ่อนหย่อนใจไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับผมในเรื่องของฟุตบอลเจลีกนะฮะที่เราจะเชียร์3นักเตะไทยเรานะครับผมอ่ะส่วนไทยลีกเราก็อัปเดตกันหน่อยล่าสุดนะมีความคืบหน้านะครับผมก็กระทรวงหรือว่ากกท.กระทรวงการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับผมก็ไฟเขียวนะครับจัดแข่งบอลแบบปิดพร้อมคู่มือกันโควิด -19 นะครับเขามีคู่มือรายละเอียดแจ้งยิบเลยว่ามาตรการมีอะไรบ้างนะฮะ กระทรวง กีฬาไฟเขียวนะครับ14 ชนิดกีฬาแข่งแบบปิดได้แล้วหนึ่งในนั้นคือฟุตบอลนะฮะ ขณะที่โตโยต้าไทยลีกมีกำหนด comeback ช่วงเดือนกันยายนปี 63 นะฮะดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกท.นะก็เปิดเผยว่านะกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับโดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ลงนามในการประกาศของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่จะอนุญาตให้ 14 ชนิดกีฬาได้แก่นะครับฟุตบอลวอลเลย์บอล บาสเกตบอลตะกร้อกอล์ฟเทนนิสจักรยานยนต์ รถยนต์ แบดมินตันสนุกเกอร์เจ็ตสกีจักรยานโบว์ลิ่งและมวยนะครับจัดการแข่งขันโดยไม่มีผู้ชมนะครับอันนี้ย้ำโดยไม่มีผู้ชมเข้าสนามในสนามได้แล้วนะครับก็คือว่าถ้าเป็นมวยตู้ใช่ไหม มวยตู้อย่างเงี้ยก็มีแต่กรรมการให้คะแนนกรรมการ บนเวทีใช่ไหมแล้วก็มีนักมวยนะแล้วก็มีพี่เลี้ยงแค่นั้นแต่คนดูเขาไม่ให้เข้านะครับผมประมาณนั้นนะ ก็ฟุตบอลนะฮะในส่วนของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นั่นเองนะหรือว่าสบคก็ได้พิจารณาคู่มือจัดการแข่งขันแต่ละชนิดกีฬาอย่างละเอียดและ ให้ดำเนินการจัดการแข่งขันได้โดยไม่มีผู้ชมเข้าสนามอันนี้ก็คือย้ำประเด็นนี้นะผู้ว่าการกกท.ก็ได้กล่าวว่านะพร้อมกันนี้สบคได้กำชับให้ทุกชนิดกีฬาจะต้องปฏิบัติตามคู่มือการแข่งขันให้ที่ให้ไว้อย่างเคร่งครัดทั้งมาตรการก่อนแข่งขันระหว่างแข่งขันและหลังการแข่งขันฮะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนจากไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องและจากนี้ไปจะมีการประเมินผลในการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องหากพบว่ากีฬาใดไม่ปฏิบัติตามคู่มือการแข่งขันที่ให้ไว้นะครับสบคที่จะ ที่จะทำหน้าที่หลักและกกท.นะหน่วยงาน กีฬานะครับที่จะทำหน้าที่เสริมมีสิทธิ์ที่จะระงับการแข่งขันกีฬานั้นได้ทุกเมื่อนะครับ ทั้งนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาออกประกาศกระทรวงเรื่องคู่มือการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมด้านการกีฬาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ฉบับที่ 1 ดังนี้นะ ประเด็นที่ 1 ก็คือประกาศกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรื่องคู่มือการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมด้านการกีฬาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ฉบับที่ 1 ลงวันที่ 1 กรกฎาคมปี 63 นะครับโอ้โหรายละเอียดมันเยอะนะเขาก็มีเอกสารมาให้นะครับผมท่านผู้ชมก็ไปอ่านกันเองเนาะผมมาอ่านให้ยาวไปแล้วก็ 2 เอกสารเผยแพร่และคู่มือการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมด้านการกีฬาเพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ฉบับที่ 1 การเผยแพร่อ๋ออันนี้ประกาศกระทรวงอันแรกประกาศกระทรวงอันที่ 2 ก็คือการเผยแพร่นะครับและ 3 แพลตฟอร์มการลงทะเบียนกิจกรรมด้านการกีฬาสปิริตนะฮะอันนี้ก็เป็นฟอร์ม ในการลงทะเบียนของเขานะก็เริ่มลงทะเบียนเกี่ยวกับว่าจะลงแข่งขันกิจกรรมอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ละสมาคมก็ต้องไปทำนะไปลงทะเบียนอะไรเงี้ยวันที่ 3 กรกฎาคมปี 63นะก็ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 3 เป็นต้นไปนะ3ก็วันนี้เลยนะครับเป็นต้นไปเลยก็สำหรับโตโยต้าไทยลีกก็มีกำหนดการกลับมาแข่งขัน อีกครั้งในวันที่ 12 กันยายนปี 63 นี้นั่นเองนะก็กำหนดการเดิมครับก็คือเดือนกันยานั่นเองเนาะ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรตามที่ทูจะเร่งก็ไม่ได้นะครับผมก็มันก็กระทบใน หลายอย่างนะครับทำให้สมาคมบริหารจัดการ ยากขึ้นนะครับในเรื่องของโปรแกรมต่างๆต้องถามสโมสรมากระทบหลายฝ่ายนะฮะ แล้วก็ จะถามว่าเฮ้ยแทนที่ จะเปลี่ยน สมาคมจะต้องมาเปลี่ยนตามทูใช่ไหมทูคุณก็ต้อง ทูคุณไม่ได้ใหญ่กว่าสมาคมคุณก็ต้องไปเปลี่ยนแผนอะไรคุณมันธุรกิจของคุณใช่ไหมคุณก็ต้องไปเปลี่ยนแผนผังอะไรคุณถ้าคุณอยากจะจ่ายแค่ปีนี้ก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ก็ปีหน้าถ้าคุณไม่ขอจ่าย ก็ยกเลิกสัญญาอะไรไปแล้วก็ ในสัญญาส่วนที่เหลือไอเขาเรียกว่า ฤดูกาลที่เหลือของไทยลีกก็อาจจะให้เจ้าอื่นที่เขามี ความพร้อมที่อยากจะจัดถ่ายทอดสดต่ออะไรเงี้ยถ่ายทอดสดต่ออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะ โอเคครับก็มาอัปเดตกันสำหรับข่าวนี้ว่า มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะในส่วนของการที่จะมีการแข่งขันก็น่าจะมีความชัดเจนและถ้าตามกำหนดการของสมาคมก็ 12 กันยาเริ่ม 12 กันยาก็แข่งได้ละนะแข่งได้นะครับแต่อาจจะดูว่าเฮ้ยเมื่อลีกอื่นเขาแข่งกันแล้วแต่ลีกเราทำไมนานจังอะไรเงี้ยมันก็ แต่ละบริบทแต่ละสถานการณ์บ้านเมืองแต่ละรัฐบาลมันก็ไม่เหมือนกันเนาะมันไม่เหมือนกันเนาะต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยว่า มาตรการของแต่ละรัฐบาลอ่ะ จู่ๆเอ้ยเดี๋ยวเดือนนี้เราจัดแม่งเลยนะฮะว่าโควิดมันสงบแล้วอะไรเงี้ยเหมือนเจลีกเหมือนบุนเดสลีกาเนี่ยมันก็ไม่ได้จัดไปอ้าว รัฐบาลไม่อนุญาตอ้าวสมาคมมาซวยอีกใช่ไหมเราต้องคิดถึงมุมนี้ดิใช่ไหมไม่ใช่ว่าจู่ๆ เดี๋ยวหาว่าผมแซะอีกว่าวะ จู่ๆว่าอยากจะรับบริจาคใครก็ผมเป็นคนดังนะผมรับบริจาค รับบริจาคใครก็ได้นะครับ เอาเงินมาเลยนะครับเข้าบัญชีส่วนตัวผมนะครับไม่ขออนุญาตพื้นที่ก็ไม่รู้ไอหน่วยงานภาครัฐเขาก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาจะมีคนมานู่นนี่นั่นให้เอาของมาให้เอาอยู่ดีเอาแล้วรับเงินไปเอาเข้ากระเป๋าตัวเองก็ไม่รู้ใช่ไหมไม่ตรวจสอบไม่ได้หายเข้าไปในกลีบเมฆใช่ไหมหายเข้าไปในกลีบเมฆเอาแล้วพอผู้สื่อข่าวหรือว่าสื่อไปถามว่า ทางมีคนที่เขาเป็นตัวแทนที่จะรับบริจาคมาเคยมาบริจาคเงินหรือว่าสิ่งของให้ไหมก็บอกไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าโดนหลอกโดนใช้เครื่องมือกลายเป็นลวงโลกไปซะงั้นโดนหลอกไปซะเยอะอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูบทสรุปกันนะประเด็นคนนั้นนะอันนี้ผมไม่ขอขยายความในส่วนของช่องนี้นะท่านผู้ชมอยากไป ดูอะไรนะ ติดตามข่าวสารจากขยี้เรื่องประเด็นเนี้ยก็ไปดูในช่องเมาทีวีนะ MAO นะแล้วก็เว้นวรรคแล้วทีวีนะเมาทีวีเมาทีวีหรือเมาทีวีหรือเปล่า <laughs> เมาทีวีผมชื่อตั้งชื่อว่าเมาทีวีอยู่ๆก็ชื่อว่าเมาทีวีได้ไงไม่รู้นะช่องเนี้ยมันง่ายดีมั้งโอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้